สบายดีพี่น้องพบกับช่องบ่าวปรีชาเด้อพี่น้อง บรรยากาศตอนเที่ยงพี่น้องอยู่สวนไร่สวนมันนะเนาะ สิไปหาแนวกินเที่ยงพี่น้องไปหาตึกแหเบิ่งแถวไร่นาแถวหนองอ้ายเนาะ เพื่อได้ปลาพอได้มาปิ้ง บรรยากาศ ตอนเที่ยงพี่น้องอยู่ไร่อยู่สวนคือเก่ามาใส่ปุ๋ยมันพี่น้อง ก็สิไปตึกแห
พี่น้องว่าพิซซ่ากระตึกแหพี่น้อง
ตึกแหพี่น้องหาแนวกินเที่ยง
นั่นก็เด็กๆตูบน้อยของป้าเพิ่นเนาะ มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องว่าสิมีอยู่บ่ปลา
มีเฮาสิต้องตึกอยู่ห้วยนะพี่น้อง
บ่มีจักโต
ไปตึกแค่หวยวะแม่
นี่พี่น้องบาทที่สอง
มึงสิโป๊ถีบเธอละ
ไอ้กบพี่น้อง
ไปซะดุ
คนดีแล้วคนดี
น่ะ
ปลาพอบ่ได้เนาะบ่ได้กบ
กบ ตัวอ้วนเลยกบเลย
มี
โอ้ย
เบิ่งขามันด้วยค่ะ พี่น้องพอตาน้องตาไปจับตรงของเลย ล้างในลูกมือนะอย่าดิ้นเปื้อนได้เสื้อผ้าไปถือมาได้ค่ะ
มันกูเหยียบยิงตาเอ้ย กูเหยียบ
เสื้อผ้าบ่ถือออกมานำเนาะ จิตึกอีกบัดที่สามพี่น้อง เพิ่นมักเถอะดอกน้ำบ่จอย
บ่อน
อย่าลงไปก็ลูกส่งเปียกนั่น มันเดึกได้ฮะในหันนะ
ไปอย่า จะบ้า
มันจะพี่น้องบัดที่สาม
นี่มันก็บ่เลิก โอ้ยมึงไปเลยลูก
ฮะนั่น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  เปียกไปเลยนั่น สิมานปลาอยู่บ่เนาะเมืองยานี่ก็มานกบเจ้าพี่น้องตัวหนึ่ง
เธอเด้อ
เตะเตะอย่าลงไปดุ น้องจ้าหน่อไม้เขาก็สิเอาเนาะมื้อนี้ หาหน่อไม้ไปให้แม่น้องแหละเจ้าพี่น้อง สิฝากไปให้เพิ่นเนาะ เฮ็ดนำพี่น้องเพิ่นสั่งให้ซื้อเฮ็ดให้นำนี่เจ้าพี่น้อง หน่อไม้ก็ได้งามงาม นี่จ้ะ เขาเอิ้นหน่อไม้โจดเลยพี่น้องอันนี้ เนื้อน้อยๆเนี่ยหน่อไม้โจดแกงแซ่บเด้อจ้ะพี่น้อง หน่อไม้โจดแกงแซ่บก็จืดไวอีกเนาะ เบิ่งทางนี้จ้ะว่าสิมีอยู่บ่ เฮ้ยเขาเจ้าเอาไปเลยจ้ะพี่น้อง หลายอยู่แต่เขาเจ้าก็เอาเนาะ เนี่ย นี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เขาเจ้าหมักหาเด้อพี่น้องหน่อไม้อันนี้ เพราะว่าแกงกระเซฟได้หน่อไม้อันนี้จ้ะ จืดไว นี่จ้ะพี่น้อง หลายอยู่เนาะหน่อไม้ก็ได้ เอากระตามาในลูก
ไม่บ่แม่
นี่พี่น้อง
ไม่บ่แม่
นี่นะ ตีกับน้องตากับไปตึกแห่นำเจ้าพี่น้อง ไปตึกแห่เอาปลามาปิ้งกินกับตำหงเนาะ
อ้าว
ปิด
จากกสิตำบ่อยากหงนะ แม่ แม่รักกสิตำ
ปิดลูกปิด น้องบัดที่หาที่หกเลยเนาะ
เอาตึกอยู่ห่วยกับบ่ได้พี่น้องก็เลยมาตึกอยู่
อยู่ไฮนาเนาะ
อยู่ไหนาครับ พี่น้องปลาเพิ่นดีพี่น้องนะฮะติดแล้ว
ออกแล้ว ออกนอกจะพี่น้องปลาเพิ่นตัวน้อยเนาะ ใช่ชาของนะ
น้ำมันตื้นพี่น้อง ปลาเออดีเนี่ยยังอยู่อยู่
ปลาขาวน้อย
พี่น้องฮะ
นี่จ้ะ
ในไหนาเลยพี่น้องมันอยู่ในไหนา
พอดีเห็ดปลาแดกเนาะ
มาถ่ายอยู่ครับ มาถ่ายมันมันดีนี่นะ
นี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ
มีเซลอยู่พี่น้อง
ออกน้ำก็มีจากน้องพี่น้อง
เฉพาะ
พี่น้อง
บาทเดียวพอได้ปิ้งนะพี่น้อง
พอปิ้งเลยเนาะพี่น้อง
โอ้
ปลาขาวเนาะ ปลา หลายหลายเนาะพี่น้อง
บาทเดียวพอกิน พอได้มกได้บาทเดียว พี่น้องอ๋อ ถือลายเนาะมันอยู่ในไหนา
เนาะปลานะ งามงาม
กินเสีย ปลาขาวน้อย ตึกไข่นี้แล้วจะไปตึกไข่เทิงพี่น้องเนาะไหนาอ้าย เห็ดปลาบ่อนลายอยู่หักน้ำลายให้เทิง จะถือหรือเปล่า
ปลากันเลยเนาะพี่น้องอืม
ปลาเพิ่นอันนั้น เพิ่นแดดทอดแล้วเพิ่นเข้าห่มพี่น้องเพิ่นเข้ารวมกันอยู่ห่ม
อุ้ยหัวก็มีเลยพี่น้อง
วัวกระถือ
มันจะหัวก็ได้ตัวใหญ่เนาะ
อืมนี่นะนี่
เก็บเอา
นี่ละหัว
เก็บเอา
นี่ตัวใหญ่ ไปหมก
สอนจะมาได้เนาะ
ไปหมกใส่กันตัวแซ่บประจัก ที่หาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย
กวกมุกสิป่า
อืม หาอยู่หากินตามธรรมชาติ
ดูไปใส่
ไปหาปลา
ไปเลยพี่น้อง มีหมูเนาะอยู่พู
ปลาเดียวก็ได้พอมก
เก็บผักกระแยงอ่อนไปหมกใส่น้ำเนาะ
จะมาเซฟหอมหุยหุยมาจ้ะ เมนูอาหารเที่ยงนะพี่น้อง ตัวใหญ่กับปิ้งตัวน้อยกับมก จำแจวเฮ้ยจะมาเซฟจ้ะ มกใส่ผักกระแยง
พี่น้อง ให้นาของ อายของบ่าวปรีชาพี่น้อง ของลุงเนาะ
น้ำมันไหล ไหล
หวานเทิน อยากเบิ่งเนี่ยเนาะพี่น้อง ว่าสิหมานอยู่บ่ อือหือ สิหมานอยู่บ่เนาะ
หาอยู่หากิน
พอได้ปีงตามมาหงอยู่บ่เนาะ
ว่าไปแล้วผม ว่าปลาคอไปแล้ว ปลาคออะไรนะคุณไปดู
พอคอเลี้ยงลูกบ่
นี่
เขาคือบ่ได้มันเนาะพี่น้อง มาต้มสม โอ้ย
ปลาซิว
นี่พี่น้องเพิ่นก็สิหวาน
ดุ้งดุ้ง
ลุ้นนำกันนะจ้าว่าสิมานอยู่บ่เนาะ
ปลาซิว ปลาซิวเอา
เด้ปลานะ
ขาว
ปลาขาวหนึ่งตัวจ้ะพี่น้อง
ไปเลย เนาะหาอยู่หากินพอได้กินอยู่พี่น้อง โอ้ย นี่ได้หลายโตสองโตสามโต พอได้ปิ้งเลยพี่น้องอ่ะหลายโตเลยนี่ ถึกถึกในไหหน้าพี่น้อง
ใช่
เนี่ยนี่หลายโตแต่เลยนี่ นี่พี่น้องพอปิ้งเลยนี่
นี่ พอปิ้งอยู่แล้วเนาะ
อืม
ปิ้งกินกับตำหง
ปิ้งทำหงต้นเทียงอ่ะ ใส่ของเลย
ของอยู่ผู้ ใส่กระตาแล้วนะ
สี่ตัวนะ นี่ ปลาขาวก็ขึ้นมาเป็นหวยนะแต่หวยแต่น้องไง เพิ่นมาอยู่ในไหนานะ ปลาคอปลาดุกก็สิมีแต่คือแบบน้ำยังลายเอาเนี้ย
กระปูนะ ปูน้อยตัวนึง
ก็มาฮอด บนอยู่บนเศร้าเลยเนาะพี่น้อง ไปหาอยู่หากินมาเลย ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องเนี่ยครับบนบนอยู่บนเศร้าเขา ก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดตูบเนาะพี่น้องยังบ่มีเวลาเฮ็ดตูบก็ใช้ เป็นผ้าตางมงกันเนาะพี่น้อง บรรยากาศ แถวข้าง สวนเนาะ ลงครับไปหา ตึกแหก็ได้พอปีกอยู่พี่น้องนี่ปลา นี่ปลาก็ดิ พอปิ้งอยู่เด้อพี่น้องตัวใหญ่ๆ ปลาขาวหัวหมุมปลาไม่ไข่เนี่ย มีตัวงาม พอดีปิ้งแซ่บ อาหารจากธรรมชาติเนาะพี่น้อง นี่ ถึงสิบ่รู้ลาแล้วก็หา หามาโดยตัวเองเนาะพี่น้อง อาหารอาหารบ้านนอกของเรา หาได้สำนี้ก็พอใจแล้วพี่น้องพอได้อยู่ได้กิน แต่ละมื้อ ต้องไปดิ้นรน ปลาก็มีตัวงามพอดีปิ้งส่วนตัวน้อยนี่พอดีมกเนาะ มก ปลาหมูแรงมันเถื่อสิไปสอนละหวกอีกพี่น้องสอนละหวกมามกใส่กับปลาหน่อยจะแซ่บจะ มกใส่ผักอีตู นี่เนาะ
นี่อาแตงไม่จะขายเข็ม
ปิ้งปลาเอาไปหามาใหม่ๆพี่น้อง ปลาปลาขาวหัวหมู ปลาจากธรรมชาติพี่น้อง หาเอาในไหนาเอานี่นะ เมนูมันนี่ก็จะเป็นปิ้งปลา ตำหมากหุ่งแล้วก็แกงเห็ดพี่น้อง สามอย่างอาหารจากธรรมชาติล้วน
ตัวกี้ไปเยอะกับหากระแป้กับไทยพูด
ๆนี่พี่น้อง ปิ้งปลาก็สุกแล้วพี่น้องนี่โอ้ยสีสันเป็นตาแซ่บพี่น้อง
อ้าวของอันอีนั่นไปหาหมอเพิ่นเว้า
ปิ้งใส่ไม้หีบเนาะไม้หีบ ปิ้งแบบบ้านนอก เมนูครับพี่น้องมื้อนี้ก็ ส้มตำท่านนี้ก็กำลังคลุกพี่น้องกำลังตำ
เก็บละไม่ใช่กระตาย นี่เนาะอยู่ป่าอยู่ดง
มีปลาอยู่ดงนี่พี่น้องปิ้งปลาตำหมักหุ่ง แกงเห็ดมีแต่อาหารป่า เราก็สิบ่มีเวลาไปหากินบ่ได้เนาะพี่น้องเฮ็ดเวียก
ใส่ปุ๋ยมัน
เพิ่นก็ยังบ่ได้พักผ่อนพี่น้องใส่ปุ๋ยมันแล้วก็พากันไปหากิน เล็กๆน้อยๆก็มาเนาะได้พออยู่พอกินแล้วก็ยา ของก็บ่ได้ค่อยลงพี่น้องเดี๋ยวนี้
น้ำลายแตกพี่น้อง
และ หว่านข้าวแรงสิหาลงไหลมองนะหมู่หมู่เขาก็ได้อยู่ครับบ่ล่ะ บ่าวปรีชาบ่ได้ลง
แซ่บแซ่บ
แซ่บหิวข้าว
ตอนนี้ก็สิได้ลงมือเลยเนาะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมากินข้าว
มาเลยจ้ะพี่น้องแซ่บแซ่บเนาะ
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง
สบายดีจ้ะพี่น้อง
เพิ่นก็มาแกงเห็ดกินนะสองไอ้น้องเพิ่น เห็ดเพิ่นไปหามื้อเช้าเลย ส่วนน้องก็ไปหาปลา น้องแอมกับบ่าวแฮบก็ไปหาเห็ด
มาเลยจ้า ตำหุ่งก็แซ่บแซ่บ
ตำบักหุ่งอยู่ กินอยู่กลางไร่กลางสวนพี่น้องบรรยากาศดี อาหารก็สิบ่หรูหราปานใดแต่ก็ พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้อง
เด็กๆเพิ่นก็ไปดินน้ำปลาเพิ่นพี่น้อง
เด็กๆก็พู้
ใกล้ๆกันนี่แหละเนาะทุ่งนาเนี่ย
เพิ่นไปเล่นป้าเพิ่นมาใส่ปุ๋ยมันเพิ่นก็ไปเล่นอยู่ของตูบอีกทางหนึ่งอยู่ทางพู้นพี่น้อง ทางเราไปตึกแหแถวหนองพู้น
ดึกเนาะ
กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสุขสันต์หรรษา
แม่นจ้ะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้า สบายดีจ้ะพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุง